สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่น้องทุกคนครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีทุก คนพี่น้อง เช้านี้ก็วันที่26แล้วครับ <laughs> ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้อง แล้ว 11 ค่ำครับผม ก็ได้มาหน้าครับบ้านสวนยูฟ้าหน้ายูโร บ้านสางแป้นครับตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ครับได้มาเอาดอกแค่ครับ ดอกแค่ก็ ผลผลิตก็บ่หลายครับ คอยโรยล่าแล้วครับพี่น้อง ได้บ่หลายพี่น้อง ได้บรรจุใส่ถุงครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของ ภาคอีสานครับ <laughs> มีประมาณนี้แหละครับ ดอกแค่พี่น้อง พุงพี่น้องเอ้ย <laughs> 6-7 เดือนแล้วครับเก็บผลผลิตเพิ่นอยู่นี่ ได้มาประจำพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็อวยแล้วครับ ผลผลิตบ่ค่อยออกพี่น้อง บ่หลาย ก็มีได้อยู่ครับ เก็บมา 7-8 เดือนละ ปัจจุบันนี้ครับผม ก็ มีอยู่ครับบ่ได้หลายบ่คือแต่ก่อนๆ <coughs> ช่วงก่อนก็มีแหละครับ 14-15 ถุงแต่ละมื้อตอนเช้าๆครับ เดี๋ยวนี้ลดแล้ว บ่ได้เอาน้ำเขาอยู่ครับพี่น้อง ต้องเขาน้ำให้เพิ่นใส่ฝุ่นคอก เพิ่นจั่งสิแทงดอก ให้เฮาบริโภคครับ อากาศหนาวครับมื้อเช้านี่ หมอกหนาครับ หนาวมานี่ก็อาทิตย์เศษๆแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศ หนาวใส่ส่งท้ายปีเก่าบ่รู้ครับ <laughs> ขอเชิญชวนพี่น้องลูกหลานทุกคนเด้อ สวดมนต์ข้ามปีนำเพิ่นครับผม วัดโพธาราม บ้านสังแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร จัดสวดมนต์ข้ามปีครับ 31 ฮอดวันที่ 1 4 ถุงครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่ครับ 4 ถุง <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจของตาเสน ก็ขอให้พี่น้องทุกคน เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ ทุกๆคน ทุกๆครอบครัว ฮอดวันที่ 1 ที่ 16 ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ